ร้องเพลงกันนะคะทุกคนกล้องอาจจะมัวไปนิดนึง เช็ดกล้องก่อน เช็ดไม่ได้ มัวจริง อืมอ่าไม่เป็นไรเนาะ ก็ว่าสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอไม่บอกวันที่กับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะ ดูยิ้มนั้นนั้นนั้นเธอแล้วเห็นใคร เนาะ เธอคิดได้บอกกันหนึ่งหลังสักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม กับ กว่าจะรู้ว่าเธอไม่รักก็ปล่อยให้ฉันเดินมาตั้งไกลทำไมไม่ห้ามฉันเอาไว้ในตอนที่ยังทำได้เจอกา ขอโทษนะมีรถแห่วงใหญ่ฟักยาแห่น้ำมือซอ จนดำตุ้ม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 ยำดังใจฮอดันนอนดันตาอ้อยาผัดเจ ก็เลยแบบว่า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 นั่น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 แท้นอนยอแม่เดิน แม่แก อะไรแบบว่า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